ผู้ที่ทำงานแล้วทุกข์มีเหตุเนื่อง6ประการ ประการที่1ทำแล้วไม่ดีเท่าที่ตนหวัง เพราะตั้งความหวังไว้สูงเกินไป ประการที่2ทำแล้วไม่ให้ผลอย่างที่ตนหวัง เพราะหวังผลมากเกินไป ประการที่3ทำเพราะฝืนใจ ทุกข์เพราะขี้เกียจ ประการที่4ทำสิ่งที่รู้ว่าไม่สมควรทำ ทุกข์เพราะเกิดจากจิตต้านของตนเอง ประการที่5ทนคำติไม่ได้ ทุกข์เพราะติดสรรเสริญ ประการที่6ทำแต่ยังไม่หมดอัตตา ทุกข์เพราะยังไม่หมดอุปทานนั้นๆ การทำงานด้วยสัมมาทิฏฐิจึงแก้ความทุกข์ แก้ความขี้เกียจได้ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 23 พฤษภาคม 2563